คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงินเตือนแล้วนะจ๊ะ
วันนี้ setting ละไลฟ์อีกช่องทางหนึ่งพี่แมนก็เลยอาจจะช้าความจริงมันก็ขึ้นมาแล้วแหละที่วินเห็นนั่นแหละว่าขึ้นมาแล้วขึ้นผิด <laughs> มันขึ้นทีเดียวสองแพลตฟอร์มมันต้องขึ้นอีกอันนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละพักนึงเลยน่ะ ความจริงอะนั่งทำตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มนิดๆแล้วนะแต่ก็คือไม่สำเร็จเพิ่งจะมาสำเร็จตอนที่เนี่ยได้ขึ้นไลฟ์นั่นแหละสำเร็จของเรนนี่ละ final ละ แม่ง ยุ่งยากมาก ไอเรามันก็เก่งแต่ด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย มันเป็น Facebook ครับมันเป็น Facebook แต่เรนนี่ก็เหมือนให้คนดูตามมาหาที่ YouTube นี่แหละพี่แมน ส่วนมากหลักๆก็จะเป็น YouTube ซะมากกว่า ให้คนดูแบบว่าแบบชวนคนดูมาอยู่ที่ YouTube กัน ไลฟ์สองช่องทางแต่ก็ชวนคนดูมาอยู่ที่ YouTube กัน YouTube จะได้มีเพื่อนคุยเยอะๆไม่ใช่หรอก Facebook เดี๋ยวมันจะเงียบไป นั่งทำตั้งแต่2 ทุ่มอะแกกว่าจะเสร็จ ตอนแรกเราก็มองแหละว่านิดเดียว พอทำไปทำมาอ้าวไม่รอดว่ะแม่งไม่ได้เฉย ไม่ได้ก็ต้องนั่งทำใหม่นั่งเซตใหม่อีก วันนี้เห็นแอดมินโพสในเพจ Facebook หนูอยู่ใส่เสื้อตัวใหม่อ่ะอ๋อตัวใส่เดี่ยวใช่เปล่าตัวที่ใส่เมื่อวานใช่เปล่าที่หนูโพสกับ YouTube วันนี้ปะ น่าจะใช่แหละหนูถ่ายเมื่อวาน หนูก็ส่งให้เขาเมื่อวานตอนกลางคืนนั่นแหละ อันนี้เบส30นะคะเรนนี่ยังไม่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวเรนนี่ลองซื้อก่อนละกันเนาะว่ามันมาไหม เผื่อปั่นไม่มาวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีคุณดูทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วเรนนี่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ตามเรนนี่มาที่ช่อง YouTube ที่ปักหมุดได้เลยนะคะพี่ขาที่ YouTube ก็มีเพื่อนพูดคุยเหมือนกันนะคะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะคะ YouTube เอ้ย อะไรวะคุยไปคุยมาก็งงไปหมดแล้วเนี่ย Facebook YouTube Facebook YouTube เนี่ยสลับกันอยู่เงี้ยแหละ ใน YouTube ก็มีเพื่อนคุยอยู่นะคะเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะการสนองสองปี ตามมาที่ YouTube ได้นะคะที่เรนนี่ปักหมุดเอาไว้นะคะพี่ ตามมาได้เลย ใช่จ้าผอมเพรียวเลยจ้าแต่ใน live stream นี่คืออ้วนบักเลย <laughs> หยอกหยอก มันก็เรื่องจริงนั่นแหละ โอ้ยเสียดายสีชมพูแถว3ป้าติโท ซื้อ คูณ15พี่แล้วเขียวลงคูณ21ตอนนี้ คูณ21แล้วชมพูอุ๊ยไม่ได้แน่เลยได้มากระลองกว่าคูณ27เข้าไปแล้ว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 ก็ไม่ได้อะไรต่อตอนนี้คูณ30ตอนนี้คูณ30วันนี้ถ้ากินข้าวยังวะกินแล้วกินแล้ววันนี้กินข้าวแล้ว กินแล้วไม่ได้กินข้าวหรอกเรียกว่ากินอะไรอะยำกินยำไปไม่ได้กินข้าวกินยำนึกไม่ออกว่าจะกินข้าวอะไรก็เลยกินยำไป <laughs> พี่แมนทานยังคะพี่แมนยังทานยัง คูณ3 39แล้วตอนเนี้ยตัวแพงลงมั้งสิ คือตอนนี้คูณเยอะมากอยู่ที่ว่าจะแตกไหมแค่นั้นเองคูณ42แล้วยังไง เฮ้ยแต่เราก็ล่อซื้อไม่ใช่หรอเลนนี่มาหวังอะไรอะครัวซองลงไหม51 <laughs> คูณเยอะมากแต่อยู่ที่จะจ่ายไหมแค่นั้นเอง คูณ54อุ้ยวายวายสวยวายสวยนัดนี้เฮ้ย 48 โอ้ my god 80ทุกคน โอ้ my god วายสวยมาก วายสวยโคตร ลงเชื่อมเค้กอะโอ้โห โคตรแจ่ม ขอบคุณนะเบเกอรี่ <laughs> โอ้ยสวยอ่ะพร้อมเข้านอนแล้วเหรอพี่แมน วันนี้ส่งหนูลงไลฟ์ปะเนี่ย เฮ้ยสวย แจ่มมากสุดยอด คูณ63มากหูยวายลงโคตรสวยเลยพี่ วายลงโคตรสวย นะสุดท้ายมามันเนี่ยจะครบ50,000อ่ะเออแจมคูณ4เอ้ยไม่ใช่คูณ4คูณ63โคตรสวย 50K สุดยอดชีวิตเอเลนี่ยังมีบุญอยู่ใช่ไหม เอเลนี่มันก็ยังมีบุญอยู่นะพี่ ซื้อฟรี bet ซื้อ bet 10ไม้แรกจะล่อซื้อไม่คิดว่า มันจะล่อจ่าย <laughs> มันจ่ายมา 50K แก ซื้อ bet 10แล้วนี่ซื้อ bet 10ค่ะ750ซื้อ750จ่ายมา50ดีใจว่ะ